สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำลูกๆของเรากันว่ามีใครกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เนี่ย ลูกรักตัวแรก ชื่อพิกเกิล ชื่อจริงๆ ชื่อ Google ตอนเนี้ยกำลังรักษาโรคผิวหนังอยู่ เพราะว่าน้องโดนรถชน แล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนเป็นแผลกดทับแล้วก็อื่นๆ ทำให้ตอนเนี้ยเนี่ยก็น้องเป็นแบบเนี้ย แต่ว่าเราก็ซื้อยามาให้น้องเยอะแยะเลย แต่ว่าก็ยังไม่หายนะทุกคน แต่ดีขึ้นมากแล้ว นี่นะพี่เกิลของเราสุดหล่อมากเลยลูก ส่วนเนี้ยกังฟู น่ารักนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ง ปวกเปียกปวกเปียก แต่ว่าสนมาก ดื้อมาก นี่ ฟูดูแม่สิลูก โอเค น้องหลับทุกคน ส่วนเนี้ยไอ้อ้วนของบ้านกินทุกอย่าง กินจุ กินเยอะ กินไม่อิ่ม กินไม่พอ ซ่า ซ่าดูแม่แล้ว ดูให้ความร่วมมือมากทุกคน คือตอนนี้เราถ่ายตอนคืนนะ แล้วก็ลูกเราหลับ ลูก ซ่า ฮัลโหล กินเก่งมาก แล้วใครใกล้แม่ก็ไม่ได้เลย คือกันไว้หมด อิจฉาเขาหมด ไม่อยากให้ใครแบบได้ใกล้แม่อะไรอย่างเงี้ย แม่อยู่ที่ไหนซ่าอยู่ที่นั่นจริงๆ ส่วนเนี้ยตาลิบัน เป็นลูกเก็บมาเลี้ยง นี่นี่นี่ขี้อ้อนมาก ใช่ไหมลูก ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใครมาใกล้ไม่ได้เลยนะ ดูสิหล่อมาก คุณปู่โบ อยู่มานานมาก แล้วดูขาเล็บโยงเขาสิ เท่มากเลยนะทุกคน โยโยโย <laughs> กินเก่งมาก รถชนหลายรอบแล้วเนี่ย เห็นไหมโบใช่ไหมใช่ไหมเออสวัสดีครับสวัสดีครับ แลมโบ้สมชื่อไหมล่ะทุกคน ดูสิ เป็นไรนะ เป็นไรนะ
นี่คือแบบ ทำไมน้ำมันเน่า
ครับ อันนี้ก็ แลมโบ้นะ นี่ก็เป็นเก่าแก่ที่สุดของบ้านเลยนะทุกคน ดู ยังวิ่งเร็วปูดปาดเลย เนี่ย นี่เพชรดำ ตัวร้ายไม่ถูกกับใครในบ้านเลย ดูสินะ เป็นไรกัน ดำ ไม่เอาไม่เอาลูก อ่าอ่าไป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 ดีกว่าทุกคน